เราเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมากน้อยแค่ไหน ถุงน้ำดีมีลักษณะเป็นวงรี คล้ายลูกแพรยาวประมาณสี่นิ้ว อยู่ใต้ตับบริเวณส่วนบนขวาของช่องท้อง มีหน้าที่เก็บน้ำดีจากตับเอาไว้ พอเรากินอาหาร ถุงน้ำดีก็จะบีบน้ำดีออกมา เพื่อช่วยย่อยไขมัน แต่หากเรากินไขมันมากเกินไปและย่อยไม่หมดก็มีโอกาสเกิดการสะสมในถุงน้ำดี เมื่อมากเข้าจนขาดความสมดุลก็จะเกิดปฏิกิริยาการตกตะกอนเป็นผลึกของคอเลสเตอรอลผสมกับการมีหินปูนมาจับ กลายเป็นนิ่วในถุงน้ำดีในที่สุด นิ่วที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นแบบเล็กๆหลายก้อน หรือก้อนใหญ่ก้อนเดียวก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เสี่ยงกว่าผู้ชาย สองถึงสาม เท่า และยิ่งถ้าอายุมากกว่า สี่สิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป ก็มีโอกาสเป็นมากขึ้นอีก โดยเฉพาะผู้หญิงสูงวัยที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน หรือเป็นหญิงตั้งครรภ์ กินยาคุมกำเนิด หรือกินฮอร์โมนเอสโตรเจน ส่วนผู้ชายที่ชอบสังสรรค์ ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ และใครก็ตามที่กินอาหารมันหวานบ่อยๆ ก็เสี่ยงเช่นกัน เพราะการดื่มกินแบบนี้มักทำให้มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง และมันคือปัจจัยอันดับต้นๆในการเกิดโรคนี้นั่นเอง ส่วนผู้ที่ป่วยเป็นโรคเลือด เช่น โรคทาลัสซีเมีย จะมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกเรื้อรัง ซึ่งทำให้มีสารบิลิรูบินในน้ำดีสูงขึ้น ผู้ที่เป็นโรคตับแข็งจากการดื่มแอลกอฮอล์และผู้ป่วยโรคเบาหวาน ที่มีระดับไตรกลีเซอไรด์และน้ำตาลในเลือดสูง ก็มีโอกาสเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมากกว่าคนทั่วไป นิ่วในถุงน้ำดีเป็นโรคที่พบได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในคนทั่วไป แต่โดยปกติแล้วผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดีมากกว่าครึ่งหนึ่ง มักไม่มีอาการจึงไม่ต้องรักษา แต่หากนิ่วในถุงน้ำดีไปอุดกั้นทางออกของน้ำดี หรือเคลื่อนไปอุดตันที่ท่อถุงน้ำดี หรืออุดท่อน้ำดีที่เป็นท่อร่วมจากตับก็จะมีอาการอักเสบ โดยมีอาการเริ่มจากระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องอืด มีลมในกระเพาะอาหาร ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย โดยเฉพาะเสียดแน่นท้องแถวแถวลิ้นปี่หลังกินอาหารมันๆ บางรายถ้าเป็นรุนแรงอาจมีอาการปวดร้าวไปยังบริเวณสะบักขวาหรือไหล่ด้านขวา อาการปวดนี้มักเกิดแค่ สิบห้า นาทีแล้วดีขึ้น และจะหายไปราว สองถึงหก ชั่วโมง พอหายแล้วอาจจะทิ้งระยะไปเป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือนจึงกลับมาเป็นอีก ซึ่งหากปวดท้องทุกวันหรือบ่อยมากๆ มักเป็นโรคอื่นมากกว่า หากเป็นนิ่วในถุงน้ำดี อาการจะหนักขึ้น จนถึงขั้นคลื่นไส้อาเจียน เหงื่อออก มีไข้ ตัวเหลือง ตาเหลือง และคันตามตัว ปัสสาวะมีสีเข้ม อุจจาระสีซีดเทา เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ต้องรีบไปหาหมอด่วน จะเห็นได้ว่าอาการของโรคในระยะแรกๆก็แค่ปวดท้อง ซึ่งอาจทำให้เราคิดว่าเป็นโรคอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดี เราจึงควรสังเกตอาการอย่างสม่ำเสมอ และถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ควรไปพบแพทย์ เพราะการตรวจพบเร็วจะทำให้รักษาง่าย และประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากนะคะ เมื่อสงสัยให้รีบพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย เริ่มจากการซักประวัติอาการ ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยควรจดจำอาการและระยะเวลาที่เป็น เพื่อแจ้งให้หมอทราบข้อมูลที่ชัดเจน จะช่วยให้การวินิจฉัยโรคร่วมกับการตรวจได้ผลที่แม่นยำขึ้น แพทย์จะทำการตรวจร่างกายตรวจเลือดเพื่อดูการทำงานของตับว่ามีการติดเชื้อ หรือมีตับอ่อนอักเสบร่วมด้วยหรือไม่ เมื่อแพทย์สงสัยว่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี แพทย์จะทำการอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบน ซึ่งจะทำให้ทราบผลได้ชัดเจน หากแพทย์สงสัยว่าอาจจะมีนิ่วหลุดไปในท่อน้ำดีด้วย แพทย์จะทำการส่องกล้องตรวจท่อทางเดินน้ำดี เพื่อเอ็กซเรย์ดูว่าในท่อน้ำดีมีนิ่วหรือไม่ ถ้ามีอาจจะรักษาด้วยวิธีการคล้องนิ่วในท่อน้ำดีออก เมื่อทำการตรวจวินิจฉัยโรคแล้ว แพทย์จะอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจโรค และทางเลือกในการรักษาด้วยวิธีต่างๆ เพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมต่อไปนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ